สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไอ้อ้วนครับผมใครยังไม่มีตัว 7 ดาวบ้าง ร้าน nooker Shop มีรหัส 7 ดาวขายแล้ว การันตีตัว 7 ดาวสูงสุด 5 ตัวในราคา 549 บาทเท่านั้น มาซื้อสินค้าเลยได้รหัส 100%ได้แล้วไปรีวิวกันเลเวล 214 มีเทพเงา 7 ดาว มีเทพนิกา7 ดาว เฮ้ย มันจะโหดไปไหน ส่วนใครอยากป้ารหัสเอง ร้านมีไก่เลเวล 40 เลเวล 100 ขายถูกๆด้วย มีรหัสเทพเงาขายในราคาหลักร้อย ใครอยากซื้อตามเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย ร้าน nooker Shop เท่านั้น วันนี้เราอยู่กับซีรีส์ไขข้อสงสัยนะครับ เมื่อสักครู่นี้ก็ขออนุญาตแทรกสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของเราไปสักนิดหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ เรามาพูดถึง EP นี้กันดีกว่านะครับ EP ที่แล้วเนี่ยเราทำคลิปเกี่ยวกับ enchant ของตัวละครไปใช่ไหมซึ่งผมบอกไปว่าถ้าไม่ได้รับการตอบรับที่ดีเนี่ยเราจะหยุดทำใช่ไหมครับ แต่ผมคิดว่าการที่ผมตอบทุกคนผ่าน live stream หรือว่าคอมเมนต์เนี่ยบางทีตอบไปแล้วหลาย ๆ คนอาจจะยังไม่เห็นหรืออาจจะยังไม่ได้คำตอบตามไปด้วยนะครับ เพราะว่าเราต้องเข้าใจว่าหลาย ๆ คนน่ะที่มาคอมเมนต์แล้วผมตอบไปนะครับ ก็จะมีแต่เขาคนนั้นที่ถามผมมาจะได้รับข้อมูลตรงนั้นไปนะครับ แต่คนอื่นๆเนี่ยอาจจะไม่ได้เลื่อนลงไปอ่าน อาจจะไม่ได้เลื่อนลงไปเห็นอะไรอย่างนี้นะครับ วันนี้นะครับผมก็เลยจะมาขอตอบหรือไขข้อสงสัยตรงนี้ให้กับทุกคนเลยนะครับนั่นก็คือเพชรทอง Stardust หามาจากไหนนั่นเองนะครับในอันดับแรกเลยนะครับ ผมก็ต้องบอกก่อนเลยว่าใครๆก็รู้นะครับว่าผมเนี่ยใช้ Stardust เนี่ยค่อนข้างเปลืองนะครับตั้งแต่เล่น All Star มาเนี่ยตัว 7 ดาวภายในกระเป๋าไม่เคยมีตัวไหนต่ำกว่าราคาหลักพันเลยนะครับมีแต่ตัวแพงๆนะครับใช้ไป 4,000 5,000 7,000 อะไรแบบนี้คือใช้เยอะมากๆนะครับในตอนนี้ผมก็ถ้าใครได้ติดตามใน live stream นะครับก็จะเห็นว่าผมเนี่ยตามหาลูฟี่นิกะมาทั้งหมด 7,000 Stardust แล้วนะครับแต่ผมน่ะยังไม่ได้ลูฟี่นิกะเข้ามาครอบครองเลยนะ เพราะฉะนั้นนะครับ วันนี้ผมก็เลยมาไขข้อสงสัยให้นะครับว่าเราจะทำยังไงให้เรามี Stardust เยอะๆนะครับสำหรับไว้สุ่มตัวละครตู้หน้าตู้นี้หรือตู้ไหนๆที่กำลังจะเข้ามานะครับ เพราะว่า All Star หลักๆ แล้วจะมี เพชรทอง Stardust เนี่ย drop อยู่ค่อนข้างที่จะวน loop แบบเดิมนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายหรือนอกเหนือจากนั้นไปเยอะแยะมากมายนะครับ อันดับแรกเลยนะครับที่เราจะได้กันเป็นประจำในทุกๆวันตอน 7 โมงเช้านะครับนั่นก็คือตั๋วเพชรและ Stardust นะครับตั๋วเพชร Stardust เนี่ยจะออกทุกๆ 7 โมงเช้านะครับจะอยู่ใน gift นะครับผมถ้าเกิดใคร on ตัวช่วงหลัง 7 โมงเช้าเนี่ยจะเห็นว่ามีช่องตรงกลางนะครับกดให้เรารับเพชรอยู่ทุกๆเช้านะครับแล้วก็จะมี Stardust เนี่ยเด้งเข้ามาใน gift ให้2 Stardust ในทุกๆวันนะครับผมอ่ะอันนี้คือในส่วนที่1นะครับต่อมานะครับใน quest daily นะครับหรือว่าในภารกิจของเรานั่นเองนะครับผมก็จะมีเด้งมาให้เราทุกๆ 7 โมงเช้าเช่นกันนะครับแต่ว่า บางคนอาจจะไม่มี Daily Quest ขึ้นนะครับ เพราะว่าอาจจะไปอยู่ใน raid ในช่วงเวลา 6 โมงกำลังจะ 7 โมงนะครับ ถ้าเกิดเรายังอยู่ใน raid อยู่ หรือว่าใครที่ AFK Star Pass หรือว่า AFK Level อะไรอย่างเงี้ยนะครับ Quest Daily ตรงเนี้ยจะไม่ขึ้นให้เรานะครับ ถือว่าจะไม่ได้ Quest Daily ในวันนั้นไปเลยนะครับ อันนี้ผมทดลองมาแล้วนะ ระหว่างผมอยู่เฉยๆ กับอยู่ใน raid อยู่ใน Infinite หรือว่าอยู่ใน AFK อะไรแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดอยู่ใน raid อยู่ใน Infinite เนี่ยผมจะไม่ได้ Quest Daily เลย แต่ถ้าเกิดยืนอยู่เฉยๆอะไรเงี้ยคือได้ตามปกตินะครับอ่ะต่อมานะครับผมก็จะพูดถึง Quest Daily นะครับ Quest Daily เนี่ยก็จะมีค่อนข้างที่จะหลากหลายรูปแบบนะครับ แต่เราเนี่ยจะสนใจมากที่สุดนะครับนั่นก็คือ Defeat Wave 80 in Infinite Mode นะครับกับน่าจะเป็น Finish 0/3 Mission อะไรประมาณนี้นะครับที่ได้ Stardust นะครับก็ถ้าเกิดใครโชคดีมี2 quest นี้มาก็จะได้ 17 Stardust นะครับจาก Daily Quest นะครับแล้วก็ส่วนอื่นๆเนี่ยจะเป็นเพชรซะส่วนใหญ่นะครับในเพชรเนี่ยก็ถ้าเกิดเราทำ quest จนครบนะครับก็จะได้อีก 1,200 เพชรใน2 quest สุดท้ายนะครับ quest ละ 600 น่าจะใช่นะครับ quest ละ 600 เพชรนะครับผมอีก 2 อันนะครับในหน้านี้นะครับในหน้า quest ของเราเนี่ยยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะครับมี quest ตรงนี้อีกนะครับนั่นก็คือ quest หลักประจำของเกม All Star เลยนะเราจะได้ Stardust เนี่ยจาก level up นะครับเลเวลนี่น่าจะได้ทุกๆ 5 เวลมั้งครับ50 15 20 อะไรประมาณนี้นะถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะครับก็จะสามารถรับได้ทีละ4 Stardust นะครับผมส่วนเพชรก็จะเป็น quest damage นะครับ collection นะครับแล้วก็ Infinite นะครับผมก็จะรับเพชรได้จากตรงนี้นะครับผมส่วนของผมเนี่ยเพชรผมเยอะใช่ไหมผมก็เลยดองไว้นะครับตอนนี้ quest damage ผมยังไม่ได้กดรับนะดองเพชรไว้อีก 7,500 นะครับแล้วก็ในส่วนสุดท้ายนะครับในส่วนของอีเวนต์มันควรจะเอาออกไปตั้งแต่ 213 หรือ 273 เนี่ยผมไม่แน่ใจเลขตรงกลางนะครับประมาณ 200 กว่าวันอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับต้องถูกน้ำออกไปเมื่อ 200 กว่าวันที่แล้วแต่ยังไม่ได้น้ำออกนะครับใน quest sale นี้นะครับก็จะมี Stardust อยู่ในนี้ทั้งหมด 210 Stardust นะครับก็จะมี3 quest นะครับผม3 quest จะมี3 quest เป็น Godlike Godly Undead Revive แล้วก็อะไรอ่ะผมจำได้ประมาณนี้นะ Godlike Godly Undead Revive นะครับแล้วก็จะมีอีก 2 อันนะแต่ผมจำไม่ได้ว่าอะไรนะครับโอเคนะครับผมก็ใน quest ประจำวัน quest daily นะครับใน quest หลักนะครับแล้วก็ในอีเวนต์ก็จะ drop Stardust และ drop เพชรประมาณนี้นะครับผมส่วนต่อมานะครับที่ใครๆหลายๆ คนเฝ้ารอคอยทุกๆการอัปเดตนะครับนั่นคือการใส่โค้ดนั่นเองนะครับผมโค้ดเนี่ยก็จะมีส่วนใหญ่จะเป็น Stardust นะครับ150 200 อะไรประมาณนี้นะครับก็จะมีราวๆนี้นะครับเคยมีสูงสุดก็น่าจะประมาณ 500 Stardust นะครับผมสำหรับโค้ดนะ ส่วนต่อมานะครับเราก็จะพูดถึง Star Pass นะครับผมใน Star Pass เนี่ยก็จะมีการอัปเดตเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับผมถ้าเกิดจบแล้ว End แบบนี้นะครับนั่นคือต่อให้เราเลเวล100แล้วหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับเราจะไม่สามารถกดเคลมได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องกดเคลมและเลเวล100ก่อนที่จะ End เท่านั้นนะครับผมในนี้ก็จะมีทุกอย่างเลยนะครับทองเพชร Stardust แล้วก็ ตั๋วนะครับผมมีในนี้หมดเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือ Story Mode นั่นเองนะครับผมส่วนใน Story Mode เนี่ยก็จะมี ตั้งแต่โลก 1 ยันถึงโลกที่ 3 เลยนะครับที่เราเนี่ยสามารถลงแล้วเก็บเพชรกับ Stardust ได้นะครับตั้งแต่ story โลกที่ 1 ถึง story โลกที่ 3 เลยนะครับต้องเป็น story ที่เราไม่เคยผ่านเท่านั้นนะถึงจะแจก Stardust นะครับส่วนเพชรเนี่ยทุกๆ1 story นะครับก็จะได้เพชรตอนจบอยู่แล้วนะครับแต่ Stardust เนี่ยจะได้เฉพาะ story ที่เรายังไม่เคยผ่านเท่านั้นนะครับก็ได้ไม่เยอะมากนะครับน่าจะประมาณ story ละ2 Stardust มั้งผมต้องขออภัยในข้อมูลตรงนี้ด้วยนะครับเนื่องจากว่าผมเนี่ยจบ story ทั้ง 3 โลกมาตั้งนานแล้วก็เลยไม่รู้ว่าจบ story ปัจจุบันเนี่ยมันได้ Stardust อะไรเท่าไหร่ยังไงเนื่องจากว่านานมากๆแล้วก็ลืมไปหมดแล้วนะครับแต่ได้แน่นอนนะครับสำหรับ story โลกที่ 1 2 และ 3 นะครับก็จะได้ Stardust เป็นผลตอบแทนเมื่อเราจบ story เป็นครั้งแรกนั่นเองนะครับผมอ่ะสำหรับ story ก็จะจบไปประมาณนี้นะครับแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับจะเป็น Infinite Mode นะครับ Infinite Mode เนี่ยเราก็จะได้เป็นเพชรนะครับผมเฉพาะครั้งแรกหรือไงนี่แหละนะครับผมก็ไม่ใช่สาย Infinite ด้วยนะแล้วก็ไม่ได้ลงบ่อยอะไรเท่าไหร่นะครับก็เลยไม่ค่อยทราบแต่ที่แน่ๆเนี่ยผมจะลงวันละ1ครั้งนะครับลง1ครั้งเนี่ยได้เพชรแน่นอนนะครับผมเพชรเนี่ยจะออกทุกๆ10 wave นะครับถ้าเกิดเล่น1ถึง10 wave ที่ 10 ก็ได้เพชร wave 20 wave 30 wave 40 wave 50 wave 60 อะไรแบบนี้นะครับทุกๆ10 wave จะมีการแจกเพชรนะครับผมซึ่งเวลาเราเข้าไปเล่นใน Infinite Mode เนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยมีผลตอบแทนเป็นเพชรด้วยนั่นเองนะครับผม อ่ะสำหรับเพชรตรงนี้ก็จบไปนะครับส่วนต่อมานะครับในส่วนของตั๋วนะครับผมตั๋วเนี่ยเราสามารถลงไปหาได้ทั้งเพชรทั้งทองเลยนะครับตั๋วเนี่ยจะได้ทุกๆ7โมงเช้าที่ผมบอกไปนะครับก็จะมีทั้งเพชรทั้งทองที่เราสามารถหาได้จากตั๋วเลยนะครับผมแล้วก็ จุดง่ายๆอีกจุดหนึ่งนะครับสำหรับสายเป้หรือว่าสายเทพทูนั่นเองนะครับผมนั่นคือ Store นั่นเองนะครับเราสามารถกดซื้อ Stardust ได้เลยนะครับก็5 Stardust 80 Robux 17 Stardust 250 Robux 31 Starbucks 400 Robux 97 Starbucks 1,100 Robux แล้วก็ 375 Stardust 3,400 Robux นั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยใครที่เป็นสายเปย์ก็สามารถจัดได้นะครับแต่ก็ถ้าเกิดใครซื้อไปแล้วไม่ได้ก็อยู่ที่ดวงของคุณนะครับส่วนตัวของผมก็เจ็บไปแล้วก็ขออนุญาตไม่กดต่อแล้วกันนะครับผมอ่ะต่อมานะครับเราจะพูดถึงในส่วนของ Tower Mode นะครับผมใน All Star Tower Defense เนี่ยเราจะเห็น หลายๆคนนะครับที่พยายามที่จะทำ อีเวนต์นะครับจะเรียกว่าอีเวนต์ได้ไหมอ่ะมันคือโหมดหนึ่งใน All Star แล้วกันนะครับนั่นก็คือโหมดของ Tower นั่นเองนะครับซึ่งโหมดของ Tower เนี่ยหลายๆคนก็อาจจะไม่ให้ความสำคัญกับ Tower Mode สักเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าไม่รู้ว่า Tower Mode เนี่ยมันมีผลตอบแทนเป็นอะไรอะไรทำนองนี้นะครับซึ่งในตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับว่า Tower Mode เนี่ยมีผลตอบแทนเป็นอะไรบ้างนะครับ Tower Mode นะครับผมจะมีผลตอบแทนเนี่ยจะเป็นเพชรกับ Stardust นะครับซึ่งได้ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับเพชรเนี่ยจะได้ชั้นที่ 1 ถึงชั้นที่ 20 เนี่ยอยู่ราวๆ150 นะครับ150 เพชรเลยนะครับซึ่งเยอะมากๆนะครับต้องบอกก่อนนะครับ150 ไม่ใช่ตั้งแต่ 1 ถึง 20 ลงรวมกันแล้วได้ 150 นะครับแต่เป็นชั้นละ 150 นะครับชั้นที่ 21 ถึง 40 เนี่ยจะอยู่ที่ 175 ต่อ 1 ชั้นนะครับแล้วก็ 41 ถึง 75 จะอยู่ที่ 200 ต่อ 1 ชั้นนะครับ 76 ถึง 99 จะได้เพชรอยู่ที่ 300 ต่อ 1 ชั้นนะครับผมซึ่งโดยรวมๆแล้วนะครับเพชรที่ได้จาก Tower เนี่ยก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับเดี๋ยวผมขึ้นตัวเลขไว้ให้แล้วกันนะครับว่าโดยรวมแล้วเนี่ยจะได้เพชรไปเท่าไหร่นะครับเรามาพูดถึง Stardust กันต่อดีกว่านะครับ Stardust เนี่ยเราจำเป็นจะต้องเคลียร์ทุกๆ 10 ชั้นนะครับเราจะถึงจะ drop Stardust มาให้นะครับผม 10 ชั้นแรกนะครับได้ 20 Stardust 20 ชั้นได้ 40 นะครับ 30 ได้ 60 40 ได้ 80 นะครับ 50 ได้ 100 หรือพูดง่ายๆ ให้เข้าใจตรงกันนั่นก็คือชั้นที่เท่าไหร่คูณ 2 นะครับผมถ้าสมมุติเราจบ 10 ชั้นเราก็คูณ 2 ไปเลย อันนั้นคือผลตอบแทนที่เราจะได้สำหรับการเคลียร์ชั้นที่ 10 นะครับ จนครบถึง 100 ชั้นเนี่ยเราก็คูณ 2 ได้อีกนะครับนั่นก็คือชั้นที่ 100 เราจะได้ทั้งหมด 200 Stardust นั่นเองนะครับผมส่วน Stardust โดยรวมเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นตัวเลขไว้ให้เหมือนกับที่ขึ้นเพชรไว้ให้เมื่อสักครู่นี้เลยนะครับและก็ในชั้นที่ 100 นะครับเราจะมีผลตอบแทนเล็กๆ น้อยๆ กลับมาด้วยนะครับสำหรับชั้นที่ 100 นะครับนั่นก็คือตัวละครหรือ unit ต่างๆ นั่นเองนะครับผมในครั้งนี้นะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยจะได้ซาวโซนิกตัวนี้มานะครับก็เป็น unit สำหรับชั้น 100 นะครับแล้วก็ในครั้งที่แล้วนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตดูก่อนนะในครั้งที่แล้วเป็นตัวอะไรนะครับเป็นตัว 6 ดาวนี่แหละนะครับได้มาจาก tower ครั้งที่แล้วนะครับน่าจะเป็นตัวนี้นะสำหรับ tower ครั้งที่แล้วนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะแล้วก็ tower ครั้งก่อนหน้านั้นอีกนะครับก็จะได้เป็นตัวโกฮังมานะครับผมจำชื่อไม่ได้แล้วว่าชื่อว่าอะไรนะครับแต่ในนี้เขียนว่าไซยาฮีโร่นะครับผมก็ได้ตัวนี้มาตัวนี้มี blessing ด้วยนะครับก็ใส่หน้ากากเต้นดึบ ดึบๆนะครับผมอ่ะนะครับส่วน Tower Mode เนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับก็จะได้ Stardust และเพชรส่วนใครที่จบ 100 ก็จะได้ตัวละครไปใช้งานนะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากลงยาวนะครับสามารถทำได้แต่นั่นจะเป็นการติดบอร์ดเฉยๆนะครับจะไม่ได้ผลตอบแทนอะไรหลังจากนั้นแล้วนะครับถ้าเกิดใครอยากติดบอร์ดก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับผมต่อมานะครับผมนั่นก็คือการ AFK นั่นเองนะครับซึ่งในวิธีนี้นะครับเป็นวิธีที่ง่ายแล้วก็สะดวกสบายที่สุดสำหรับการหาเพชรทองและ Stardust นะครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับในการ AFK ของ All Star Tower Defense นะครับผมจะแบ่งออกเป็น 2 จำพวกนะครับผมจำพวกที่1นั่นคือจำพวกสายฟรีที่ไม่มี VIP หรือว่าไม่มีพรีเมียมของทาง Roblox เลยนะครับก็จะ AFK ตรงนี้นะครับได้เพียงแค่ 0.5 Stardust ต่อ 500 วินาทีนะครับผมซึ่งก็คือพูดง่ายๆ คือครึ่งหนึ่งของผมณตอนนี้นะ ถ้าเกิดใครไม่มี VIP นะครับออนระยะเวลาเท่ากันก็จะได้เพียงแค่ครึ่งหนึ่งของคนที่มี VIP และมีพรีเมียมนะครับผมโอเคนะครับสำหรับ EP นี้เนี่ยก็จะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับน่าจะมีวิธีการหา Stardust เนี่ยประมาณนี้นะครับผมยังไงก็เดี๋ยวสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ Stardust เนี่ยจะหาได้จาก Story Mode นะครับโลก 1 ถึงโลก 3 นะครับผมเพชรก็จะ drop ด้วยนะครับทองก็ drop ด้วยเช่นกันนะครับใน Story นะครับต่อมานะครับเป็น quest นะครับผม quest เนี่ยจะมีทั้ง quest หลักนะครับแล้วก็ Daily Quest นะครับที่มีทุกวันนะครับเปลี่ยนเรื่อยๆทุกๆ7โมงเช้านะครับแล้วก็จะมี Event Sale นะครับผมที่ drop Stardust นะครับแล้วก็ในส่วนของ gift นะครับผมก็จะมีทุกเช้านะครับ7โมงเช้านะครับผมแล้วก็ตั๋วนะครับตั๋วก็จะ drop ทั้งเพชรทั้งโกเลยนะครับแล้วก็จะมี Star Pass นะครับ Star Pass เนี่ยก็จะ ได้ทั้งเพชรทั้งโกเช่นกันนะครับผมใน Star Pass ก็ทั้งเพชรทั้งโกเช่นกันนะครับส่วนต่อมานะครับก็คงจะเป็น Tower Mode นะครับ Tower Mode แล้วก็โค้ดนะครับผมแล้วก็ AFK นะครับน่าจะมีประมาณนี้นะเท่าที่ผมรู้ถ้าเกิดข้อมูลตกหล่นประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับ EP นี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์ให้ถึง 20 ไลค์ด้วยนะครับฝากกดแชร์ไปให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับแล้วก็ฝากกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับกดกระดิ่งเนี่ยจำเป็นจะต้องกดให้เป็นกระดิ่งทึบนะครับเขียนว่ารับการแจ้งเตือนทั้งหมดนั่นเองนะครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมแชร์ไปเพื่อนดูเยอะๆนะครับสำหรับ EP นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ